น้องมายูอย่างเก่งโชว์ผลงานปักพรมฝีมือตัวเอง น่ารัก สิบเต็มสิบ และเมื่อบนอินสตาแกรมของแม่เมย์ได้มีการนำคลิปวิดีโอและภาพกิจกรรมในวันหยุดพักผ่อนของน้องมายูมาแบ่งปันให้แฟนๆนั้นได้ชื่นชม นั่นก็คือกิจกรรมการปักพรมด้วยตัวเองค่ะ พร้อมทางระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า งานพรมชิ้นแรกและชิ้นเดียวที่มายูทำเองและเลือกลายเองค่ะ พรมมายูทำเองสวยไหมคะ โดยงานนี้หนูมายูคนเก่งนั้นต้องใช้ทักษะความสามารถหลายด้านเลยล่ะค่ะ เริ่มตั้งแต่การวาดเลยล่ะค่ะ ไปจนถึงการลงมือปัก โดยแต่ละขั้นตอนนั้นต้องใช้สมาธิความใส่ใจรวมไปถึงความพยายามเป็นอย่างมาก กระทั่งเสร็จออกมาเป็นพรมลายสวย My Melody สุดน่ารัก ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ ที่ได้เห็นต่างก็เข้ามาชื่นชมผลงานชิ้นนี้ของน้องมายูอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ อาทิ เก่งมากค่ะ สวยมากค่ะพี่ยู สวยจัง แอบอยากได้ สวยจ้ามายูคนเก่ง พรมสวยมากแล้วก็เก่งมากๆ และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ